โอเค อันนี้ก็จะเป็นตอนที่สองนะครับ ที่จริงเราก็ ตอนหนึ่งกับตอนสองก็ทำต่อเนื่องกันมาเนี่ยนะครับ แต่รู้สึกว่ามันยาวไปก็เลยตัด ตัดตอนออกบ้างนะครับ ให้มันดูสั้นลงนิดนึง คราวนี้ ลองสังเกตดูตรงนี้ภาพไม่ค่อยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เราจะเปลี่ยนภาพนะครับ ก็ choose image เลย แล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับ เอาไฟล์เดี๋ยวเอาไฟล์มาทับ ก็ไปที่งานวาล์วนะ แล้วก็มีงานวาล์วสวยๆตรงนี้ ก็เป็นรูปหน้าปกนะ เอาไว้เอาไว้ ไว้ทำให้สวยๆ เป็น close up งานนะ ก็เอารูปวาล์วไหนก็ได้ เอามาวาง แล้วก็ลอง insert ดูนะ insert media โอเค ก็ ดูดีกว่าเดิมเยอะนะ ก็ทำให้มันกว้างกว่าเดิมหน่อย หดตรงนี้ลงมานิดนึง โอเค น่าจะโอเคระดับหนึ่งแล้วแหละ อัปเดตนะ เราลองดูที่หน้า หน้า หน้าเว็บ โอเค ก็ดูดีระดับหนึ่งแล้ว ตรงนี้ข้างล่างอาจจะโล่งๆไปนิดนึงนะ เดี๋ยวหาอะไรเติมนิดนึง สักห้าสิบแปดนี่สามสิบหกโอเค เอามาใส่ เอามาใส่ คราวนี้ตัวหนังสือเล็กลงมาหน่อยสัก เอช สี่ แล้วกัน เอช สี่ medium คราวนี้อาจจะเป็น พิมพ์ให้หน่อยว่ารับ บริการ รับเหมา ติดตั้ง ระบบไฟฟ้า ระบบวิศวกรรม ในโรงงาน บ้านอาคาร โอเคนะ ก็ ทำสีซะหน่อย ให้มันจางมานิดหนึ่ง โอเค อัปเดต นี่ประมาณนี้ บางอย่างเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเขียนอะไรลงไปนะ บางอย่างเจ้าของยังไม่รู้เลยว่าจะเขียนอะไรลงไป คือเราต้องเขียนให้เขาแทนนะครับ ประมาณนี้ โอเค หลังจากตรงนี้โอเคแล้วนะ คราวนี้เราก็มาทำข้างล่างต่อ ก็บวก section มา แล้วก็ใส่ spacer หน่อยนะ ใส่ spacer คราวนี้ข้างล่างเราจะใส่เป็นผลงานของเรานะ ผลงานของเรา ก็เอา header มาใส่เลยก็ได้ สัก head สามพอ ผลงานของเรา สไตล์นะ เลือกที่นะ ตรงนี้ปุ๊บ สไตล์เราจะเปลี่ยนสีไหมก็แล้วแต่นะ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ผลงานและบริการดีกว่านะ ผลงานและบริการของเรา กดอัปเดต แล้วก็มาดูอีกว่าโอเคไหมอืมก็โอเคระดับหนึ่ง คราวนี้เราก็เอารูปภาพมาใส่นะ เอาสักหนึ่งสองสามกันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแต่ให้ระหว่างหนึ่งกับสามเนี่ยมีตัวขั้นด้วย โอเค เอาใส่เข้าไปก่อน แอร์รูปเราจะทำเป็นอัลบั้มนะ ทำเป็นอัลบั้มดีกว่า โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ใส่เข้าไปใหม่ มีสามอัน อัลบั้มใส่ไว้ตรงกลางเลย ก็ search คำว่า gallery นะ Basic Gallery ก็ได้ อ่ะ เอาวางใส่ตรงกลาง ข้างๆก็ออกหน่อย ข้างๆก็ใส่สักสิบ ข้างขวาก็ใส่สักสิบ นะ มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปอยู่ขวาสุดกับซ้ายสุดนะ จะได้ไม่สวย มันจะไม่สวย ให้มันอยู่สักตรงกลาง คราวนี้ไปที่อัลบั้มนะ ไปที่อัลบั้ม อัปโหลดไฟล์ คราวนี้ก็เป็นงาน มีงานวาล์วกับงานท่อนะ ไม่ใช่งานท่อเนี่ย อันนี้เป็นงานติดตั้งไฟฟ้า เป็นการติดตั้งแอร์นะ งานติดตั้งแอร์ งานติดตั้งแอร์ เราก็เอารูปมาใส่นะ เอาทั้งหมดเลยก็ได้ มาวางใส่ แล้วก็รอโหลดรูปภาพ พอเราเอามาใส่นะครับ อ่า มันมีหมดสามสิบแปดรูปนะครับ แล้วก็สร้างภาพคลังใหม่ กดใส่รูป ครับ มันโหเยอะจัดนะครับ เยอะเกิน นะ แล้วก็ลายตาด้วย แล้วก็จะเป็นทั้งหมด แปดแถวก็ได้ นี่เป็นแปดแถว อันนี้ก็ลองเซฟดูนะ เซฟดูแล้วลอง ลองดูว่าหน้าตาเป็นยังไง เยอะจัด จริงๆก็สวยนะ สวยงาม ก็คลิกเข้าไปดูได้นะ คลิกเข้าไปดูได้ ก็ดีอยู่นะ ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ลองดูในมือถือดู ลองดูแบบมือถือ พอดูในแบบมือถือเนี่ยมันเยอะเกิน นะดูในคอมเนี่ยไม่เยอะหรอก แต่ในมือถือมันเยอะ เพราะฉะนั้นนะเราก็ควรเกลี่ยออกนะ เกลี่ยออก เอาออกไปสักหน่อย มันแถวละหกถูกไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกสี่ยี่สิบสี่ เราก็ต้องหารูปเด็ดๆนะ เอาให้เขาดู นี่ก็สิบแปดรูปนะ หก อ่า กดเซฟ อันนี้ก็ ก็ระดับหนึ่งอะนะ ก็พอได้ คราวนี้อาจจะใส่เงา อาจจะใส่เงานิดนึงนะ มาที่ตรงนี้กรอบเนี่ย ของ section เนี้ย เฉพาะ section นี้ มาที่ Advanced นะ มาที่ Advanced ก่อนแล้วกัน มาที่ Advanced ก่อน ใส่ Motion Effect ก่อน เป็นแบบฟรีก็ได้ จะได้โผล่เข้ามา มาที่ Style นะ มาที่ Border มาที่ Box Shadow แค่นั้นแหละ เลือกแค่ Box Shadow แค่นั้นแหละ กดตัวนี้ก็ขึ้นแล้ว Shadow ขึ้นมา กดอัปเดต ไปที่หน้าเว็บ โอเคไหมก็มี box shadow แล้วขึ้นมาเห็นปะ นี่ดูดีขึ้นเยอะ นะมันดูดีขึ้นเยอะ ต่อมาไอ้ตรงบล็อก กับผลงานของเรากับตรงบล็อกอะมันมันมันติดกันเกินไป ให้เรา ใส่เช็ค section ตัวใหม่เข้ามานะเอามาวางระหว่าง แล้วก็ใส่ spacer ลงไปนะ สักยี่สิบ นะแล้วก็กดอัปเดต ก็ลองดูต้องทำไปทำมานะก็ดูเรื่อยๆอะว่ามันโอเคหรือยัง แล้วก็โอเคระดับหนึ่งแล้วแหละ โอเค ต่อมาก็เป็นงานวาล์วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช้หมด สิบแปด รูปกำลังดีเลย นะ ต่อไปงานวาล์วก็ สร้างมีอันหนึ่งนะ เอา spacer มาใส่ สักห้าสิบเลย เสร็จแล้วก็ สร้างมาสามอัน คลิกขวานะ กด add new column ข้างละสิบ นะ ข้างละสิบ ตรงกลางจะได้เป็น แปดสิบ อัตโนมัติ แล้วก็เอาแกลเลอรี่มาใส่ ต่อไปก็เป็นงานวาล์วนะ เอาวาล์วมาใส่ งานวาล์วต้องดูดีๆด้วยรูปซ้ำเยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะ ครบแล้ว เอามาวางใส่ รออัปโหลดเหมือนเดิม เสร็จแล้วก็กดสร้างคลัง สร้างคลังภาพใหม่ กดใส่คลังรูป เสร็จแล้วเราก็ปรับนะ ให้เป็นแบบหก โอเค จะได้เหมือนข้างบน เสร็จแล้วเราก็ ใส่ มาตรงนี้นะ มาตรงนี้ มาตรงของแกลเลอรี่นะ แล้วก็ไปที่สไตล์นะ ไปที่ border เราคลิกคำว่า box shadow แค่นั้นเอง ตรง advanced นะ motion effect ก็ใส่แบบฟรีลงไป กดอัปเดต ก็มาแล้ว ตรงนี้รูปมันมีน้อยนะ เราอาจจะเปลี่ยนเป็นว่า ตัวอย่างนะ เป็นตัวอย่างแล้วกัน เพราะว่ามีน้อย ตัวนี้ก็อาจจะบอกหน่อยนะ อันนี้งานติดตั้งแอร์ งานวาล์วนะ วางไว้ข้างบน แล้วก็บวกเข้ามานะ บวก ที่จริงบวกจะเรากดบวกตรงนี้ก็ได้นะ เหมือนกันเนี่ย บวกตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ใส่ header ลงไป เอาไว้ตรงกลางนะ คราวนี้สีดำมันเยอะแล้ว เอาสีอื่นดีไหม สีน้ำเงินก็ได้ โอเค แต่น้ำเงินแบบ ไม่ใช่น้ำเงินจ๋าเลยนะ เอาน้ำเงินแบบ สีน้ำเงินแบบนี่หน่อย เออ น้ำเงินอ่อนๆหน่อย อ่ะ ก็เป็นงาน งานไฟฟ้านะอันเนี้ย งานไฟฟ้า และติดตั้งแอร์ นะ อันนี้ก็เป็นงาน ถ้าเราจะเอาใช้อันนี้เลยเนี่ย เรากดคลิกขวาก็ได้นะ เราเลือก duplicate นะ copy มาเลย แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง อันนี้เป็นงานวาล์วนะ งานติดตั้งซ่อมบำรุงวาล์ว ไม่รู้มันตัวใหญ่ไปไหมนะ ก็แบบ เนี่ยแบบ last ก็พอ แล้วก็อัปเดต โอเค ก็โอเคระดับหนึ่งแล้วแหละนะ ต่อมานะครับ เราก็เหลือ อะไรอีกล่ะ ทีนี้เราก็นั่งนั่งคิดแล้ว นะ การทำเว็บก็เหมือนวาดรูปนะ คิดจินตนาการนะ ที่จริงก็ ยังเหลือใบที่นะอีกสามใบ เดี๋ยวเอาไว้ข้างล่างสุดเลย ส่วน นี่เหลือนามบัตรนี่ไง สองอันเนี้ย นามบัตรสองอันนี้ นะ ใส่ไว้ที่หัวเว็บแล้ว ตัวเนี้ยหัวเว็บ นี่เป็นรายละเอียดข้างล่างตรงนี้ อันแรกเป็นงาน Calibrate และ Overhaul นะ อันที่สองเป็นงาน Engineer นะ เดี๋ยวเราเอามาใส่ เอามาใส่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวกดบวกเลยกัน บวกนะ Section ขึ้นมา ทำเป็นสีดีกว่า ทำเป็นสีคาดนะ ที่จริงเราใส่สีคาดได้นะ คลาสสิก ทำสีใส่ สีฟ้านะ น้ำเงิน นะ คาดอันนี้แล้วก็เดี๋ยวบวกอีกอันนึง นะแล้วก็เอา duplicate ใส่นะเข้ามาโอเค ตัวนี้ก็มี duplicate อีกชั้นหนึ่ง โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเราใส่นะเป็นงาน calibrate แล้วก็ horn ใส่เป็น header นะ calibrate แล้วก็ overhorn นี่ ส่วนฝั่งนี้ ก็ใส่ header ลงไปเป็นงาน Engineer นะ นี่ จะใส่เงาให้มันก็ได้นะ เหมือนเดิมไปที่ border แล้วเนี่ย ใส่เงา คิดที่ตรงนี้ก่อน ใส่ border เงาเข้าไปเห็นไหม ตรงนี้มันใกล้กันเกินไปนะ เอามาใส่ ตรงนี้ใส่สิบ แอดเข้ามาเพิ่มนะไว้ข้างๆ เพิ่มมาอีก ขวาซ้ายสุดสิบ กลางสักสิบ แล้วก็ขวาสุดสิบ นะมันจะได้เป็นแบบนี้ นี่งาน engineer นะอันนี้งาน overhaul งาน engineer อาจจะ งาน overhaul อาจจะใหญ่เข้ามาหน่อยนึง สักสี่สิบแล้วกัน เพราะว่า overhaul มัน เยอะกว่านะ เรา delete ออกนะ ค่อยๆปรับใหม่ หาอันมาแทรกนะ ใส่นี้มาแทรกอีกอันหนึ่ง ข้างนี้ห้า สิบ ข้างนี้สิบ แบบนี้ก็ได้ เสร็จแล้วก็เอา header เนี่ยแหละมาใส่อีก text ก็ได้นะ เป็น text ก็ได้ เป็น header ก็ได้ ก็เอามาใส่ ใส่เป็น text ดีกว่านะ text editor คราวนี้ก็เอางาน calibrate มาใส่ ใส่ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงๆเลย ตรงนี้เลย ตรงๆ copy อ๋อ ไม่ต้องใส่ตรงนี้นะ ใส่ไม่ได้ เห็นไหม ขึ้นมาละ ตัวนี้งาน engineer นะ เอางาน engineer มาใส่ ที่จริงวงเล็บไม่ต้องใส่ก็ได้ เอาวงเล็บออก เพราะว่ามันล้น นะนี่งานทั้งหมดของ Engineer ของ Overhaul ก็กดอัปเดตดู กด refresh ก็เป็นอย่างนี้เห็นปะ งาน Calibrate มีนี้งาน Engineer มีอันนี้บ้างนะ อ่า คราวนี้ก็เห็นแล้วว่ามีงานอะไรบ้าง จริงๆก็ยังไม่ค่อยสวยหรอกนะ เดี๋ยวค่อยไปปรับแต่งอีกทีนึง มีตรงนี้นะเส้น เนี่ยเส้นตรงนี้ มาที่ Layout นะ มาที่ คลิกที่ตรงนี้ก่อนตรงเส้นตรงเนี้ย Layout แล้วก็ไปที่ Height นะ เลือก Min Height สักห้าสิบ กดอัปเดต refresh อีกรอบหนึ่งดู เส้นมาปกติหรือยัง เห็นไหมมาปกติละ หรือจะไม่มีก็ได้นะตรงเนี้ย ที่จริงดูแล้วไม่ไม่ต้องมีก็ได้ กด refresh ใหม่ นะเป็นอย่างนี้ไปเลย จากที่ลองไล่ดูนั้นตรงนี้ไม่ไม่ไม่โอเคเท่าไหร่ นะเดี๋ยวเราปรับใหม่ นะ มันเละเกินไป ก็อาจจะ หดนะหดขนาดตรงนี้หน่อย เดี๋ยวเอาตรงนี้ออก โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้แทน อันนี้งานโอเวอร์ฮอนนะ งานโอเวอร์ฮอน นี่งานโอเวอร์ฮอน ก็เดี๋ยวเอาไปใส่เลย ไปใส่ตรงนี้ แต่ไม่ต้อง เอาให้ติดกันไปเลยก็ได้ แล้วก็ใส่ลูกน้ำ นะใส่ลูกน้ำคั่นแทน โอเค บางทีลูกค้าเขา ไม่อยากเห็นอะไรขนาดนี้หรอก ไม่ได้อยากได้สวยงามหรอก เขาแค่อยากรู้เฮ้ยเราทำงานอะไรบ้างวะอะไรเงี้ย ตัวนี้ลบทิ้งไปเลย นี่ engineer นะ เรา copy มา นี่เอามาใส่ ที่จริง ก็เอาใส่ลูกน้ำหน่อย โอเคก็ใส่ให้เรียบร้อยเอาเรียงเสร็จแล้วเห็นไหมมันก็เออแค่นี้ก็พอแล้ว ตัวนี้ก็ลบทิ้งไปเลย ช่วงนี้ก็ โอเคระดับหนึ่งแล้วเนี่ย เพราะอย่าลืมว่าส่วนใหญ่คนก็ดูจากมือถือนะ เราก็ดูจากมือถือดู เห็นไหม มันก็มาปุ๊บเห็นไหมก็เห็นแหละว่าทำอะไรบ้าง เห็นไหม กดจากมือถือก็จะเป็นแบบนี้เออ เห็นไหมล่ะอืม เนี่ยโอเคละ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ ในแบบ ในภาพรวมๆเนี่ยก็ดีระดับหนึ่งแหละ เสร็จแล้วก็ข้างล่างเนี่ย ก็ใส่ใบนั่นนะ ใบใบ บริษัท ใบบริษัทไม่ต้องบอกหรอกว่ามันคือใบบริษัท คือส่วนใหญ่คนมาเห็นเขาก็รู้แล้วว่ามันคือใบบริษัท ทำเป็นแกลเลอรี่ดีกว่า นะเอาอันเดียวเลย มันมีรูปอยู่แล้วนะในคลังสื่อ แล้วก็รูปในคลังสื่อมาใส่ หนึ่ง สอง สาม อาจจะมีปัญหาตรงที่ว่ารูปมันเป็นแนวนอน แต่แนวตั้งเห็นไหม เสร็จแล้วก็สามใบ ที่จริงเอาสองใบนี้พอเนี่ย เอาแยกกัน อันนี้เป็นใบจัดตั้งบริษัทนะ เอาใหญ่ๆเลยให้เห็นเลย ตรงนี้ก็แอดให้หน่อย จะได้ไม่ต้องใหญ่มาก เอามา เอามาบัง ซ้ายขวานะ จะได้หดขนาดลงไปหน่อย อันนี้สิบ อันนี้สิบ สิบดูใหญ่ไปนะ สักยี่สิบแล้วกัน จะทำเงาก็ล่ะ ทำเงาก็ใส่ border เข้าไป ปรับเงาได้นะ อืม อันนี้ก็ลองดู ในหน้าเว็บ เห็นไหม โอเคแล้ว ต่อไปก็เดี๋ยวมาทำข้างล่างนะ มาทำข้างล่างต่อให้เสร็จ แล้วก็มาทำเมนูข้างบน